วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็เป็นการทอดกฐินที่วัดทุ่งควายนะครับ โรงเรียนวัดทุ่งควายพระรักษานะครับ ก็ร่วมกับนะครับแทนคุณบ้านเกิดนะครับ แล้วก็ ลูกๆนักเรียนนะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมนะครับ ร่วมกับชุมชนนะครับ เป็นความรักความสามัคคีนะครับของพี่น้องนะครับใน ตำบลเขาโรนะครับ ในอำเภอทุ่งสงและก็พี่น้องนะครับจากอาสากรนะครับ ที่เข้ามาเป็นเจ้าภาพหลักนะครับในเรื่องการ ตามกฐินนะครับกฐินสามัคคีนะครับในครั้งนี้นะครับ พี่น้องก็สนุกสนานนะครับ หลังจากที่ แห่นะครับ พุ่มกฐินนะครับ จากโรงเรียนวัดทุ่งควายรักษานะครับวันนี้ก็มาแห่รอบโบสถ์นะครับสามรอบนะครับ ก็เป็นการฉลองนะครับ ฉลองกับของพี่น้องนะครับ ก็เป็นกฐินนะครับ สามัคคีนะครับ นะครับคุณน้าประสงค์นะครับครับ สวัสดีครับ นี่ครับพุ่มของโรงเรียนนะครับแทนคุณบ้านเกิดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แดงสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับเป็นความสนุกสนานนะครับของพี่น้องนะครับ หลังจากที่ แห่พุ่มกฐินนะครับ มาที่วัดทุ่งควายเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ พี่น้องนำกำลังไปเจอนะ เอาละครับมีโอกาสพิจารณาด้วยนะครับแม่วันนี้เราได้เดินทางมาด้วยนะครับเพื่อ